อัญญาบอนสีสวัสดีครับ วันนี้ พ่อค้าพามาหาช้างเผือกนะครับ ช้างเผือกในป่า ตัวนี้เป็นป่าผักหวานที่ทางสวนของเราได้ปลูกไว้นะครับ ผลพลอยได้จากการมีป่าผักหวานนะครับ คือ เอาบอนสีมาซ่อนไว้ด้านล่าง รดน้ำผักหวานป่าบอนสีก็ได้น้ำไปด้วย แต่จริงๆแล้วนะครับ ต้องรดน้ำบอนสีนะครับ เนื่องจากว่าบอนสีชอบน้ำผักหวานป่าสามารถขาดน้ำได้ เดี๋ยววันนี้จะมาแบ่งปันนะครับ ไม้กระถาง 8 นิ้ว ไม้เลี้ยงนอกตู้ เลี้ยงแบบธรรมชาติแบบนี้นะครับ ธรรมชาติแบบนี้เลย กอสวยๆแตกกอมาใหม่ๆแบบนี้ครับ มี รากผักหวานป่านะครับชอนชัยเข้าไปในนี้ เผลอๆอาจจะได้ผักหวานป่า ไปปลูกคู่กับบอนสีด้วยนะครับ ทุกกระถางที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เราจะนำเสนอในราคา 250 บาทนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น เจ้ากรุงเดนมาร์ก เจ้ากรุง ไกเซอร์ ยีเหนา แล้วก็มีช้างเผือกใบบัวบ้างนะครับ ทับทิมเม็ดเล็กเม็ดใหญ่ เดี๋ยวพ่อค้าดูก่อนนะครับว่า ถ้าราคาถ้าต้นไหนเป็นฟอร์มกอเดี๋ยวพ่อค้าจะนำมาจำหน่ายให้ นะ สำหรับต้นนี้นะครับ ถ้าเราปล่อยไว้อีกสักพักหนึ่งนะครับ จะเป็นฟอร์มกอที่ใหญ่มาก สำหรับพ่อค้าแล้วก็ กอประมาณนี้เลยนะครับเพิ่งแตกมาใหม่ๆ แตกมาหลังสงกรานต์นี้เองนะครับ เริ่มทยอยแตก ต้นกระถางนี้กระถางที่1นะครับ ให้ดูฟอร์มของเขา เจ้ากรุง เดนมาร์กกระถางที่1ความสวยๆกอแน่นๆแบบนี้ ให้ไปในราคา250 บาท รวมค่าจัดส่งกระถางที่1ครับ กระถางนี้เป็นกระถางที่2ครับ ฟอร์มแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ แต่ละกระถางที่เรามาปลูกไว้ เจ้ากรุงเดนมาร์กกระถางที่2ครับ250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่3ครับมีชื่อว่าเจ้ากรุงไกเซอร์ เจ้ากรุงไกเซอร์กระถางที่3นะครับ เจ้ากรุงไกเซอร์กระถางที่3ราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่4ครับเจ้ากรุงเดนมาร์ก ฟอร์มแน่นๆแบบนี้เลยนะครับ เจ้ากรุงเดนมาร์ก กระถางที่4นี่น่าจะเป็น ลูกไม้ติดมาด้วยนะครับหนึ่งหรือว่า เป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กที่ ใบพิการนะครับ ความสวยๆแน่นๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเขากำลังโตนะครับ เพิ่งงอกมาใหม่เมื่อเดือนเมษาที่ผ่านมานี่เอง ได้เดือนกว่านะครับเดือนกว่าฟอร์มแบบนี้นะครับ พอเรามาปล่อยไว้ในป่าผักหวานป่า เขาก็จะยุบตัวนะครับ เขาจะยุบเนื่องจากว่าช่วงหน้าร้อนที่ผ่านมานี้ บริเวณนี้ไม่ได้รดน้ำนะครับ ทั้งผักหวานป่าและก็บอนสี เนื่องจากว่าเราทำยอดผักหวานแล้วก็มีช่วงหนึ่งที่เราต้องงดน้ำให้เขาแตกยอดเยอะๆ เจ้ากรุงเดนมาร์กกระถางที่4ครับ250 บาทรวมค่าจัดส่ง กระถางนี้เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์นะครับ เจ้ากรุงไกเซอร์ไซส์แบบนี้ฟอร์มแบบนี้นะครับกระถางที่5ครับ ให้ไปในราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นกันครับ หนาๆทุกต้นเลยนะครับฟอร์มหนาๆทุกต้น เจ้ากรุงเดนมาร์กเจ้ากรุงไกเซอร์กระถางที่5 250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางนี้ครับเป็นเจ้ากรุงเดนมาร์กกระถางที่6ความกอแบบนี้ครับแน่นๆกระถางที่6ไม้ทั้งหมดนี้นะครับอายุ2 ปีแล้วนะครับ ผ่านการยุบมา 2-3 รอบนะครับ แต่รอบสุดท้ายนี่คือเดือนเมษาที่ผ่านมา ให้ดูหน้าไม้นะครับ จริงๆยุบตั้งแต่ปีใหม่ครับย้ายร้านแล้วก็มาทิ้งไว้ในป่าผักหวานแบบนี้ แล้วเพิ่งมางอกตอนเมษานะครับเราเพิ่งเริ่มรดน้ำทำระบบน้ำเสร็จ กระถางนี้กระถางที่6ครับเจ้ากรุงเดนมาร์ก250รวมค่าจัดส่งครับอยู่ในกระถาง8 นิ้ว ตัวนี้เป็นบอนเก่าบอนโบราณนะครับลูกไม้ป่าก้านดำ ก่อนหนาๆแบบนี้นะครับเพิ่งแตกขึ้นมาใหม่นะครับเพิ่งฟื้นขึ้นมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะมี สีสันลวดลายประมาณนี้นะครับ ลูกไม้ป่าก้านดำก้านสีดำแบบนี้ แข็งแรงครับ ลูกไม้ป่าก้านดำกระถางนี้ให้ไปในราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นกันครับ กระถางต่อมานะครับกระถางที่8เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับกระถางที่8ให้ดูนะครับ ก็ใหญ่ๆแบบนี้นะครับกระถาง8 นิ้วล้นมากแล้วนะครับ นี่เพิ่งงอกใหม่นะครับใบยังเล็กอยู่ โดยปกติแล้วถ้างอกเป็นกอใหญ่ๆแบบนี้ใบ ใหญ่ของเขาต้องใหญ่มากนะครับ กระถางนี้นะครับกระถางที่8ให้ไปในราคา250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่9นะครับกระถางนี้ เจ้ากรุงเดนมาร์กเช่นกันนะครับให้ดูจุใจนะครับ ใครอยากได้เจ้ากรุงเดนมาร์กนะครับเลือกใน EP นี้ได้เลย กระถางนี้250 บาทรวมค่าจัดส่งเช่นกันครับก็ใหญ่ๆแบบนี้ จำนวนต้นเยอะๆแบบนี้ยังแตกหน่อไม่หมดนะครับ เพิ่งแตกมาชุดแรก อยู่สุดกระถางวันนี้นะครับ กระถางที่ 9 เจ้ากรุงเดนมาร์กครับ กระถางนี้กระถางที่ 10 ครับเป็นอีเหนานะครับ อีเหนากัดสีขาวมาแบบนี้นะครับ หัวของเขานะครับ ได้พักเป็นเวลานานนะครับ เขาก็จะมีหัวใหญ่แบบนี้ หัวของเขาอาจจะดูแล้วนะครับ หัวไม่ใหญ่นะครับ เพราะว่าเขาน่าจะทิ้งหัวไปแล้ว แต่การแตกหน่อเขาก็เยอะประมาณนี้นะครับ ให้ดูอีกด้านหนึ่งนะครับ อีเหนากระถางนี้นะครับ ให้ไปในราคา 250 รวมค่าจัดส่งครับอีเหนาฟอร์มกอ เนื่องจากมีไม้ชนิดเดียวกันในหลายต้นนะครับรบกวนแจ้งหมายเลขกระถางพ่อค้าจะได้หยิบให้ถูกนะครับ อีเหนาฟอร์มกอกระถางที่ 10 ครับ ถ้าเป็นไซส์นี้นะครับ ใบขนาดนี้พ่อค้าขออนุญาตนะครับ เด็ดใบออกนะครับ1ใบใบที่ใหญ่ที่สุดนะครับ เพราะว่าพ่อค้าส่งไม่ได้นะครับ กระถางนี้กระถางที่ 11 ครับ เด็ดใบใหญ่1ใบไปแล้วนะครับ เป็นต้นใหม่ที่กำลังแทงหลอดขึ้นมานะครับ ขออนุญาตนะครับ เด็ดออก พอพ่อค้าก็จะส่งไปก็จะใบก็จะยับเหมือนเดิมครับ กระถางนี้กระถางที่ 11 ครับ ให้ดูฟอร์มกอของเขา อีเหนากระถางที่ 11 ให้ไปในราคา 250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางที่ 12 ครับเป็นไทยนิยมนะครับ กระถางที่ 12นะ ให้ดูฟอร์มกอของเขานะครับลูกไม้ ไทยนิยมนะครับ กระถางที่ 12 ไทยนิยม กระถาง10กระถาง 8 นิ้ว กระถางนี้ให้ไปในราคา 250 บาท รวมค่าจัดส่งเช่นกันครับ กระถางนี้กระถางที่ 13 ครับ มีชื่อว่าไทยนิยมเช่นกันนะครับ ไทยนิยมกระถางที่ 13 ให้ดูฟอร์มกอของเขานะครับ กระถางนี้ขออนุญาตนะครับ ราคา 300 บาท รวมค่าจัดส่งครับ กระถางกอใหญ่ๆ แน่นๆ แบบนี้เลยนะครับ 2 ปีกว่าๆไทยนิยม ตั้งแต่ซื้อมาก็แทบไม่ได้ขายเลยนะครับ ก็ปลูก up size มาเรื่อยๆ ไทยนิยมกระถางที่ 13 ครับ ให้ราคา 300 บาท รวมค่าจัดส่งครับ กระถางนี้นะครับ กระถางที่ 14 ครับ กระถางนี้มีชื่อว่าอีเหนานะครับ ให้ดูฟอร์มของเขานะครับ ก็ใบอาจจะไม่ค่อยตั้งเท่าไหร่นะครับฟอร์มอีเหนากระถางนี้นะครับ ดูฟอร์มกอด้านล่างครับ กระถางที่ 14 อีเหนา 250 บาท เช่นกันครับ อีเหนาราคา 250 บาท กระถางใหญ่ๆ ล้นกระถางมากๆ แบบนี้กอแน่นๆ แบบนี้ 250 บาทรวมค่าจัดส่งครับ กระถางนี้กระถางที่ 14 นะครับ กระถางหมายเลข 14 หลายๆต้นแบบนี้นะครับ เดี๋ยวจะได้ไม่ตรงตามที่ท่านต้องการแจ้งหมายเลขนะครับ หมายเลขที่ 14 ครับ อีเหนา กระถางนี้กระถางที่ 15 นะครับ เป็นเจ้ากรุงไกเซอร์ กระถางที่ 15 นะครับ ให้ดูฟอร์มกอของเขา เจ้ากรุงไกเซอร์กระถางที่ 15 ครับ กระถางนี้นะครับ ช้างเผือกใบบัวนะครับ กระถางที่ 16 ให้ดูนะครับ ฟอร์มกอแน่นๆ เขางอกมาใหม่นะครับ ไปอยู่ที่บ้านของลูกค้านะครับ ทำการ up size กระถางเขาจะโตเร็วนะครับ เนื่องจากว่าเขา พักฟื้นพักหัวแล้วก็งอกขึ้นมาใหม่ ให้ดู แน่นแน่นแน่นมากๆครับ แน่นกว่าทุกต้น ต้นยังไม่โตนะครับ แต่ว่ามีหัวมีการแตกกอจำนวนต้น เยอะพอสมควร กระถางนี้ 250 บาทรวมค่าจัดส่ง เท่ากันทุกกระถาง เท่ากับทุกกระถางครับ สำหรับต้นไม้บางสายพันธุ์นะครับ อยู่ในร่มมากเกินไปเขาก็จะไม่ด่างไม่ป้ายนะครับ อย่างต้นนี้เป็นเบญจรงค์น้ำทองนะครับ ใบนี้คือใบที่อยู่ในสแลน 70% นะครับ ไม่ด่างไม่ป้าย มาตากไว้มีแดดนะครับ ตากไว้ในป่าผักหวานอันนี้เขาก็เริ่มด่างเริ่มป้ายนะครับ ความด่างความป้ายของเขานะครับ ก็เดี๋ยวให้ดูนะครับ หลายๆต้นนะครับ เริ่มสวยงาม เริ่มมี ด่างป้ายขึ้นมานะครับ ทั้งหมดนี้นะครับยังอยู่ข้างในไม่มีวี่แววว่าจะด่างนะครับ ดังนั้นแสงนะครับ จึงเป็น ที่สำคัญของการปลูกบอนสีนะครับ เป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยหนึ่ง แต่ความร้อนนะครับ แสงถ้าอยู่นอกตู้ไม่มีผลเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าแดดแรงๆอยู่ในตู้นะครับ จะทำให้ตู้ร้อนแล้วก็บอนสีของเราจะสุกได้ ตัวนั้นต้องระวัง แต่ถ้าอยู่นอกตู้สิ่งที่ต้องคำนึงคือถึง ถ้าแดดร้อนมากๆนะครับ ต้องรดน้ำเยอะๆ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นบอนสีนอกตู้ อย่างเช่นชายชลนะครับ อยู่ด้านในไม่มีป้ายแบบนี้นะครับ เป็นบอนชายชลสีเขียว แบบนี้เลยนะครับ พออยู่ด้านนอกโดนแสงก็ป้ายนะครับ ตัวนี้ก็เช่นกันนะครับ ไม่ด่างไม่ป้ายพอมาอยู่ข้างนอกก็ป้ายนะครับ เมืองเกาะเกร็ดนะครับ ใบนี้อยู่ในใต้สแลน70นะครับ ใบนี้เช่นกันใต้สแลน70ขึ้นมาใหม่3ใบนะครับ อยู่ในป่าผักหวาน ขึ้นมาใหม่3ใบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ